สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะพาไปเดินไม่รู้จะเดินตรงไหน มันแฉะไปหมดทุกที่เลย มันไม่เดนมาร์กอากาศเริ่มดีวันนี้ก็เลยจะมาเดินนี่ค่ะ จะมีที่เดินกันเต็มเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูกัน นี่ค่ะ วันนี้อากาศมันดีมาก ลุงก็เลยจะพามาเดิน แต่ไม่รู้จะไปเดินตรงไหนเนี่ย เราก็จะเดินแต่ถนนนี่แล้ว Vi kan godt parkere i Dagra, så vi går rundt hus eller sådan noget. Var det ikke det? บรรยากาศ บรรยากาศเดนมาร์ก นี่คือเตาเอื้อดูค่ะ น้ำเต็มไปหมดเลยเหมือนเมือง ฝนตกตลอดทั้ง2 เดือน3 เดือนตกหิมะหยุดฝนตกหิมะหยุดฝนตกประเทศเดนมาร์ก Oh my god นี่ค่ะ วันนี้อากาศดี โอเคค่ะพี่น้อง